สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด
เด็กๆนัก็เรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ
กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอรพินค่ะ
คุณครูคำปูนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาพบกันในหน่วยหน่วยอะไรคะเด็กๆหน่วยผลไม้
ผลไม้
นะคะทั้งหมดนี้ผลไม้นะคะเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ อ่ะเพลงผลไม้ไทยนะคะ หนึ่งสองสามดูสิผลไม้ไทยมีลำไย และส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโต มีมากมายเอาไว้ขายและรับประทานเอาไว้ขายและรับประทานอ่ะ ต่อไปนะคะเนื้อเพลงที่คุณครูให้เด็กๆนี้เป็นชื่อของผลไม้ เอ๊ะ มีชื่อของผลไม้อะไรบ้างเอ่ย นะคะมีลำไย มีส้มโอ แตงโมนะคะแต่วันนี้คุณครูก็ได้นำผลไม้ผลไม้จริงมาให้เด็กๆรู้จักชื่อของผลไม้เหล่านี้นะคะ อ่ะ อันนี้ผลไม้อันนี้เขาเรียกว่า ลองกองนะคะลองกองนี้จะเป็นพลวงมีหลายๆลูกนะคะ อ่ะ นี่คือฝรั่ง ฝรั่งนะคะ แอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ล แล้วก็ แก้วมังกรนะคะที่เป็นหวีหวีนี้ก็คือกล้วยนะคะ อ่ะต่อไปเรามาเรียนรู้ เกี่ยวกับส่วนประกอบของผลไม้ ผลไม้ก็จะมีส่วนของเปลือก เปลือกนะคะอย่างแก้วมังกรนี้เปลือกจะเป็นสีชมพู ส่วนของเปลือกส่วนของเนื้อเนื้อสีขาวๆนี้นะคะแล้วก็ส่วนของเมล็ด เมล็ดของแก้วมังกรก็จะเป็นสีดำๆนี้นะคะ อ่ะ แล้ว เด็กๆก็มาพบกับคุณครูคำปูนต่อนะคะเชิญค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆชมกับคุณครูอรพินเอกองศาไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเจอกับคุณครูคำปุ่นนะคะ ก่อนที่คุณครูจะบอกวิธีการล้างผลไม้ที่ถูกต้อง แล้วก็ประโยชน์ของผลไม้ เราจะมาท่องคำคล้องจองกันนะคะ อ่าพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วท่องไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะจ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว ค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการล้างผลไม้ที่ถูกต้องนะคะอันนี้คือ เบกกิ้งโซดา นะคะแล้วก็อันนี้ เกลือหาง่ายในครัวของเรานะคะเด็กๆเนี่ยอันนี้ก็คือเกลือหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำครึ่งกะละมังค่ะเทเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะใส่เบกกิ้งโซดาไม่ต้องเยอะค่ะ อ่านิดนึง ผสมลงไปนะคะ แล้วคุณครูก็จะคนค่ะ อันนี้คืออะไรคะเมื่อกี้แก้วมังกรใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ แช่ไว้เลยต่อไป ลองกองค่ะ ผลไม้ทุกอย่างของเรานะคะจะแช่ไว้ประมาณอันนี้ฝรั่งค่ะ สามสิบนาทีนะคะแอปเปิลนะคะคุณครูจะให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าเราจะแช่ไว้อย่างนี้ประมาณสามสิบนาทีค่ะหลังจากนั้นเราค่อยมาล้างออกนะคะผลไม้จะได้ล้างสารพิษออกแล้วเวลาเรารับประทานก็จะได้รับประทานอย่างปลอดภัย อ่าหลังจากเราแช่ไว้สามสิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะนำผลไม้ ใส่ตะกร้าไว้ค่ะอ่าล้างใส่ตะกร้าไว้เลย ค่ะอันนี้คือตะกร้าผลไม้ของเราที่ผ่านการล้างแล้วเรียบร้อยนะคะคุณครูก็จะเอาน้ำเก็บไว้ ต่อไปนะคะโดยรวมนะคะผลไม้เป็น อาหารที่มีประโยชน์มากเลยนะคะมีวิตามินซีสูงมีแร่ธาตุต่างๆเด็กๆทุกคนต้องได้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในทุกๆวันนะคะผลไม้ซึ่งประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่อบอุ่นมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพสามารถช่วยป้องกันและต้านทานโรคโควิดได้ด้วยนะคะรวมทั้งโรคมะเร็งโรคหัวใจนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอสวัสดีเด็กๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย